สวัสดีครับ ก็ ไม่เอ้ย เมื่อวาน ผมกดอัดคลิปนะครับเมื่อวานน่ะแต่ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอันใดนะครับทำให้ผม ไม่ได้คลิปมา ซึ่ง แม่งเมื่อวานหงุดหงิดนะครับ ดึกแล้วด้วย ก็เลยไม่อัดใหม่ แต่ก็เดี๋ยวมา recap ให้ดูนะว่าเมื่อวานได้อะไรมาบ้าง แต่ก่อนหน้านั้น มาดูดีกว่านะครับ อะไร เฮ้ยเชฟ Are you ready to kick off an event filled with exciting match? Attack multiplayer way to collect football. As you progress, you will earn golden boot medal and other special reward. The more football you win from your opponent, the more golden boot medal you collect. My friend, the giant tower can assist along the way. And you may want to try the yellow card spell too. Spend your golden boot medal exclusively reward at trading shop. It's time to get out and let other player to collect football. Good luck. นี่ ก็เป็นระบบเก็บใหม่นั่นเองนะครับ เก็บ ลูกบอล เอามาแลกรองเท้า ซึ่ง รองเท้าจะมีของตามนี้เลยนะครับที่เห็น ก็มี yellow card ก็ spell นะครับ นี่ เย้โดนเป่าใบเหลืองเหรอ <laughs> ก็คือทำให้เหมือนหายไปนะ เหมือนจะเล็งแค่ป้อมอาวุธด้วยนะครับ โว้3 นาที หรอ ผมอ่านผิดไม่น่าใช่นะ3 นาทีนานเกิน นะครับ ก็น่าจะมีแค่ spell เนาะ เพราะว่าทหารอะมันถูกเพิ่มเข้ามาก่อนแล้วยังไงล่ะ อุ้ย มียักษ์อีกนี่หว่า ไหนดูดิยักษ์ทำอะไร โอ้โห พี่โกเราโยนบอล <laughs> แต่เหมือนจะเล็งทุกอย่างนะครับ อ๋อ ก็เล็งป้อมอาวุธนี่ครับ ก็น่าสนใจดีนะ ยักษ์อยู่ไหนไม่มองไม่เห็นเลย ไหนยักษ์ อ๋อ นี่นะครับ ยักษ์อยู่นี่อันที่3เองนะ โอเค โอเค ก็ <laughs> น่าจะสนุกนะครับ spell แต่เราไปลองกัน ก่อนลอง อย่าลืมดูว่าเราได้วอลไหมนะครับ ซึ่งให้เดาก็คงไม่ได้ เอ้ยพูดแล้วซึมว่ะ นั่นไง ไม่มีชื่อผมด้วยซ้ำ ไปดีกว่า เราไป สู้รบ ทางด้านลูกบอลกันนะครับ <laughs> รอบนี้เอาเป็นยาสายฟ้านะ จะได้ช็อตป้อมอาวุธที่อยู่ข้างใน อ๋อ มันจะให้เน้นเล็งอาวุธนะครับ บ้านหลังนี้เหรอ ไม่เอาอะ น้อยเกินนะ นี่ก็น้อยนะจริงแต่ตีเลยแล้วกัน ไม่อยากคิดอะไรที่มันเยอะแยะละ ซึ่งแล้วก็ อยากรอเชือกควีนมันเดินแหลมๆลงมาก่อนเนาะ รอไปก่อนนะครับมุมยังไม่สวยเท่าไหร่ อันไหนที่เราช็อตทิ้งได้ก็ช็อตทิ้งไปนะครับ โอเค จากนั้นก็ ไปครับนักบอลทีมชาติอเมริกันโน่ บุกโจมตี เราก็รอดูนะครับตำรวจปลายากันที่ผมจะปาไป หรือว่าจะ ยิงเข้าไป เตะ เตะมัน ฮีเลอร์ โอฮีเลอร์หรือฮีแลบนะครับแม่งไปฮิวนักบอล เดี๋ยวเรารอจังหวะอินเทอร์โนพาวเวอร์จ่อนะครับ ฟีด โอ้ my god จังหวะนี้ครับฟีดก่อนเลยหนึ่งขวด พอไหมน่าจะพออยู่ นักบอลตรงนี้ ลุมเตะวิสาพาวเวอร์ไปนี่ยัง อีโก้พาวเวอร์ก็หยุดไม่อยู่ตรงนี้ แต่อีโก้ก็หยุดอยู่ครับอีโก้มันโคตรแรง อีโก้ยิงมาตรงนี้ ปัก ปักปัก ยังเสียวอยู่ครับแต่เหลืองเหลืองอ่ะ เหลืองเหลืองก็ฮิวตาม มีนักบอล 2-3 ตัวเข้าไปเตะอีโก้อินฟาริตี้ให้ ปักปัก ยิงเข้าไป ไม่อยากจะเชื่อนะครับนักบอล ของเราแบบสามารถเก็บ 100% ได้นะโอ้โหทำงานกันดีจริง ใช้ได้เลยนะแต่บ้านนี้ง่าย ไม่ได้ยากขนาดนั้นไปเตะ ดูดิข้างๆมันกำแพงที่อ่อนกว่าไม่ได้มาตีกำแพงแข็งๆทำไมวะ ผมก็เป็นนักฟุตบอลจริงๆอยากเจ็บตีนนะครับเตะบอลไม่เจ็บต้องมาเตะกำแพง นี่เราได้ 100% นะครับแต่ทรัพยากรได้มันน้อยจัด ไปอีกหนึ่งหลัง หลังนี้ยากกว่าหลังที่แล้วอีกครับทรัพยากรพอๆกันด้วยซ้ำ เราอยากได้น้ำม่วงแล้วโอ้โหหลังนี้น้ำม่วงแบบมัน มันยากนะครับ โอเคหลังนี้แหละ <laughs> รวยเลยนะ เราก็จะปายาสายฟ้านะครับ ใส่นี่เลยดิทรัพยากรเลย แบบไม่ต้องลงมือลงแรงเข้าไปข้างในนะครับ นี่ไง รวยจัดๆแล้วตรงนี้อีกนะครับ ตรงๆแล้วเราก็เล็งเอา ขอแม่นๆนะครับ sniper ปิ้วๆตรงนี้อย่างนี้ให้มันเดินนิดนึง จังหวะเล็งแล้วกดยิงครับจากนั้นเราส่ง นักบอลของเราไป แล้วเดี๋ยวนักบอลก็จะจัดการให้เราทุกๆนะครับ จังหวะนี้ปายาฟีดผูกกับยาจัมไป ส่งนักบอลเข้าไปครับ นักบอลเด็กเดินของเรา เข้าไปเลยครับ ดึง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  เราได้มาเยอะนะ ตรงนี้นักบอลครับวิ่งเตะกำแพงกันอยู่ ส่วนตรงนี้ครับนักบอลเราตายหาไปหมดแล้วดีจริงๆ แถวหอ คิดว่าน่าจะพังแล้ว ทำไง เอาไง จะได้ healer เราได้ฮิวต่อเนื่องด้วยลูกนี้ได้อีกแล้วนะได้ต่อเนื่องอะเด้ ขอน้ำมัน สวยจัดนะครับ ด้วยอยู่นะ เหลืออะไรวะ อ๋อเหลือ healer อย่างเดียวนะครับงงละนักบอลเรายังไม่ตายหมดอีกเหรอ โอเคครับ ก็ประมาณนั้นเนาะที่เราได้ เราก็จะใช้นักบอลเหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวพอเราใช้ <laughs> โกได้นะ โก <laughs> เฟี้ยง คือ skill มันเหมือนบอลเลอร์เลยเออว่ะ ขอดูอาวุธผมว่าแล้วนะต้องเป็น ลูกบอลนะครับ ซึ่ง skill ลูกบอลเนี่ย แม่งเหมือนนี่เลยนะครับ เหมือน skill ปาโล่เลยนะคล้ายจัด damage ก็ ถ้าดูจาก damage นี่คือประมาณ arrow เลยนะซึ่งดีมากในการใช้ในการ ทำลายล้างนะครับ อ่ะก่อนไป เรามาเล่นกันดีกว่าซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่สามารถ ทำเวลาแข่งกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่ง โอ้ my god เป็นการตีบ้านธรรมดานะครับ โอ้โหเขามีคิงกี่ตัวเนี่ย ยังไงครับ ดูจากน้ำยาแล้วนะ โอ้คิดไม่ออกเลยนะจะตียังไงดี อยากเก็บรอบนอกก่อนแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ อันนี้น่าจะการันตีเข้าคือผมอยากใส่กับคิงแม่งก่อนเลยนะ แต่ไม่รู้นะจะ work หรือเปล่า ก็ถ้าคิงตายก่อนก็จบก่อนเนี่ย บึ้มบึ้มนะครับ คิงเรามีอะไรลืมดูเลยนะ ช่างแม่งนะเปิดก่อนได้ปูดอยู่แล้ว โอเคครับผมจะส่งนักบอลไปข้างนอกข้างใน ส่งโกเลมหนึ่งตัว คือผมคิดว่าตีสองฝั่งน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่าจัดไปครับ ส่งโกเลมเมกา ไอโอเมกาอีกตัว ตรงนี้ เร็วหน่อยครับ กด skill ไป ตีแม่งมั่วๆแม่งเลยครับ เราเน้นเลือดไปหมดแล้ว เราไปปิดอะไรครับ คือเราไม่ได้ปิดยากันแล้ว จังหวะนี้ก็ปาน้ำยาล่องหนเล่นๆ แต่หิวน้ำยาล่องหนครับ โอ้โห ปาผิดขวด อื้อแฮ่แฮ่ฮือฮา อื้อแฮ่ฮือฮา โอ้ แต่ก็ชนะได้อยู่นะ เพราะไอ้ทหารมาเยอะมากเลยนะ ก็ไม่น่าจะแพ้ เหมือนค่อยตีให้เร็วมากกว่าเนาะ แต่ดีครับ เราไม่ได้เน้นเร็ว เราเน้นชนะ จบ โอเค สุดยอด เคลมมาครับของฟรีตรงนี้เราเคลมมาหมด มาดูบ้านมืดนะครับ บ้านมืดเราอัพเจ้าเฮลิคอปเตอร์เสร็จแล้วเนาะ ก็เป็น 21 ฝั่งนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 24 นะครับ ตามที่ ผมคำนวณเอาไว้ไม่มีผิด ซึ่งเงินมันเหลือเนาะ เอามาปรับป้อมอาวุธไปก่อนเลยครับ ก็ ถ้าเราน้ำม่วงเราเหลือจะมาอัพเจ้าอันนี้นะครับที่ผลิตเพชร ซึ่งเราต้องใช้เงินในการอัพเมาท่า อีกกระบอกนะครับ ซึ่งมันราคาถึง 6 ล้าน 8 ล้านนะครับ ถ้าจะอัพอันเนี้ย ซึ่งเงินไม่พอนะครับ เงินขาดอีก 4 ล้านนั่นเหรอ ปัญหานั้นไม่ใช่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ เราวิจัยแลบได้เนาะ ก็ดูแล้วนะครับ คงต้องวิจัยตัวที่วิจัยได้ไปก่อนอย่าง Baby Dragon นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วด้วย ช่างแม่ง มาถ่ายรูปทำปก อย่าลืมนะครับ <laughs> ติดอะไรเนี่ย เอาใหม่ โอเคครับ บ๊ายบาย